สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง อาหารเช้าที่ควรจะรับประทาน ราคาถูกหากินง่าย ช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ นะครับ ไม่มีโจ๊กข้าวต้ม นะครับ อาหารเช้า สำคัญที่สุดเป็นมื้อหลักที่สำคัญที่สุดของวันแม้จะมีข้อถกเถียงกันมาบ้างเกี่ยวกับความจริงของคำกล่าวนี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาหารเช้ามีความสำคัญต่อสุขภาพ โดยรวมของเราอาหารเช้ามีคุณค่าทางโภชนาการไม่เพียงแต่ช่วยให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าและ อิ่มท้องตลอดทั้งวัน ยังมีบทบาทสำคัญในการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บในระยะยาวอีกด้วย มีนักโภชนาการโรคมะเร็งนะครับอลิสันเทียนี่นะครับทำงานที่สหรัฐอเมริกากล่าวว่าอาหารเช้าเป็นหนึ่งในการเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุด งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการเลือกรับประทานอาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูป โดยเฉพาะพืชสามารถลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ ขณะเดียวกันก็ช่วยเสริมสร้างพลังงาน ระบบย่อยอาหารและฟื้นฟูร่างกายโดยภาพรวม นะครับ อาหารที่ได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ เป็นบางส่วนที่ แนะนำให้รับประทานเพื่อลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง ตั้งแต่เต้าหู้และธัญพืชไม่ขัดสีไปจนถึงผลเบอร์รี่และผัก ประการแรกคือเต้าหู้ เต้าหู้ไม่ได้เป็นเพียงอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีน สำหรับวันงดเนื้อสัตว์เท่านั้น นักโภชนาการ ยังแนะนำว่าผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเช่นนี้อาจช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมและมะเร็งต่อมลูกหมากด้วย บางคนเลี่ยงการกินถั่วเหลืองเหตุผลด้านสุขภาพเกี่ยวกับฮอร์โมน แต่ไอโซฟลาโวนในถั่วเหลืองช่วยควบคุมฮอร์โมนไม่ให้รบกวน ฮอร์โมน นะครับตราบใดที่เรากินในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากเกินไป ในแต่ละวัน ประการที่2คือธัญพืชไม่ขัดสี ข้าวโอ๊ตควินัวล้วนมีคุณค่าทางโภชนาการและดีต่อสุขภาพ ธัญพืชเต็มเมล็ดเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นอาหารเช้าที่อร่อยและมีประโยชน์หลากหลายเท่านั้น แต่ ธัญพืชเหล่านี้ยังช่วยกำจัดสารก่อมะเร็งออกจากลำไส้และส่งเสริมระบบย่อยอาหารให้แข็งแรงอีกด้วย ควรจะมีการปรุงควินัวและข้าวโอ๊ตด้วยกันเพื่อเป็นอาหารเช้าที่มีไฟเบอร์ และโปรตีนสูง ประการที่ 3 คือเบอร์รี่ เบอร์รี่มีประโยชน์มากมายทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ อุดมไปด้วยคุณประโยชน์อันน่าทึ่งต่อร่างกาย เบอร์รี่อาจมีบทบาทในการป้องกันมะเร็งด้วยนะครับ เบอร์รี่เป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่ช่วยต่อสู้กับความเสียหายของเซลล์และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน งั้นผลเบอร์รี่ตามหารับประทานได้ตามฤดูกาลและเก็บผลเบอร์รี่แช่แข็งไว้ในช่องแช่แข็ง เพื่อให้มีทางเลือกที่ราคาไม่แพงและใช้ได้ตลอดทั้งปี อีกประการคือผักตระกูลกะหล่ำ ผักคะน้า ถั่วงอก บรอกโคลี และผักตระกูลกะหล่ำอื่นๆ ช่วยส่งเสริมล้างพิษตามธรรมชาติ และอุดมไปด้วยซัลโฟราเฟน ซึ่งเป็นสารประกอบที่มีคุณสมบัติต่อต้านมะเร็งนะ ควรจะใส่ผักเหล่านี้ลงในอาหารเช้าของเรานะครับ อาจจะใช้เครื่องปั่นหรือว่าปั่นผักเคลหรือผักบรอกโคลีอ่อนๆ ลงในสมูทตี้มื้อเช้าของเราก็ได้ เพื่อส่งเสริมสุขภาพได้ง่ายๆ และเคล็ดลับสุขภาพดีๆ แบบนี้นะครับ เมล็ดแฟลกซ์ ไขมันอาจไม่ได้รับความนิยมมากในแวดวงอาหาร แต่ความจริงก็คือไขมันดีเป็นส่วนสำคัญของอาหารสมดุล เมล็ดแฟลกซ์เป็นวิธีดีเยี่ยมในการเพิ่มไขมันที่ดีนะครับ เมล็ดแฟลกซ์อุดมไปด้วยลิกแนน ที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนและไขมันที่ดีที่ช่วยปกป้องเซลล์ ตราบใดที่เราไม่กินมากเกินไปนะครับ หากต้องการใส่ส่วนผสมเล็กๆ น้อยๆ แต่ทรงพลังนี้ลงในอาหารเช้าของเรา โรยเมล็ดแฟลกซ์ลงบนซีเรียล ปั่นเป็นสมูทตี้ หรือใส่ลงในขนมปังโฮลวีต ขนมปังอะโวคาโด และเต้าหู้ทอด วิธีนี้ง่าย มีรสชาติอร่อยเหลือเชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นหันมารับประทานประเภทถั่ว เมล็ด แล้วก็ผักเบอร์รี่อะไรพวกนี้จะดีกว่านะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ